จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
แจ้งเตือนในวันนี้ยังคงมีฝนตกหนักใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัด จะเป็นจังหวัดใดอำเภอใดไปติดตามข้อมูลกันค่ะ และมาจับตาพายุมีการเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ ประเทศไทยมีพื้นที่ใดบ้างได้รับอิทธิพลจากพายุจามี หรือว่าเรียกอีกชื่อนึงว่าคริสติน มาติดตามข้อมูลทิศทางพายุได้ในคลิปนี้กันค่ะและฝนจะกลับมาอีกครั้งในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ พื้นที่ใดมีฝนตกในชุดต่อไปติดตามข้อมูลใน สิบ วันข้างหน้ากันค่ะ ปัจจัยฝนตกในช่วงนี้จากร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ตอนบน ยังคงมีฝนฝนฟ้าคะนอง ส่วนใหญ่เป็นฝนปานกลางและตกหนักในบางแห่ง มีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณภาคตะวันออกในช่วงที่ผ่านมาก็มีน้ำท่วมในจังหวัดระยองในภาคตะวันออกในบางแห่งค่ะ และสำหรับวันนี้ยังคงมีฝนตกหนักพื้นที่ใดบ้างไปติดตามข้อมูลและต้องเฝ้าระวังจากบางพื้นที่ระวังฝนตกแช่ตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ ในวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคมช่วงเช้ามืดเป็นช่วงที่มีฝนตกหนักที่สุด ซึ่งตกหนักในช่วงเช้ามืดในภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ลักษณะของฝนจะตกตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึงช่วงเช้า อาจต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดใดอำเภอใดบ้าง ช่วงเวลาใดบ้าง ตกหนักที่สุดไปติดตามข้อมูลกันค่ะ ในช่วงเช้ามืดวันนี้ฝนตกหนักที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งไล่ตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างค่ะตกหนักอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ที่อยู่ติดกับกำแพงเพชรค่ะ ที่มีฝนตกหนัก และยังคงมีฝนตกกระจายระดับปานกลางที่นครสวรรค์อุทัยธานี ไปต่อที่ภาคกลางค่ะ เริ่มตั้งแต่จังหวัดชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี อยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพปริมณฑล สมุทรปราการ กาญจนบุรี ในบางอำเภอค่ะสำหรับในภาคตะวันออกค่ะ มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้วสำหรับในภาคอีสานตอนล่างมีฝนตกในบริเวณนครราชสีมา ชัยภูมิ ซึ่งนครราชสีมาจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามข้อมูลอำเภอใดที่มีฝนตกหนักบ้าง ไปต่อที่ภาคเหนือค่ะ มีฝนตกหนักในบางอำเภอของจังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา แล้วก็เชียงรายค่ะสำหรับที่แม่ฮ่องสอนก็มีฝนตกหนักในบางอำเภอ ไปติดตามข้อมูลค่ะว่ามีอำเภอใดบ้างที่มีฝนตกหนักในช่วงเช้ามืดนี้ ภาคกลางมีฝนตกหนักทั่วทั้งจังหวัดที่ปทุมธานี อยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี นนทบุรีทั้งห้าจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะไปไล่ต่อที่นครปฐมค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอกำแพงแสน อำเภอบางเลน อำเภอดอนตูม และในบางพื้นที่ของอำเภอนครชัยศรีค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ฝนตกหนักที่อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอหนองหญ้าไซ อำเภอสามชุก อำเภอดอนเจดี อำเภอศรีประจัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภออ่างทอง อำเภอบางปลาม้า อำเภอสองพี่น้อง และที่อำเภอด่านซ้ายมีฝนตกในบางส่วนค่ะไปต่อที่จังหวัดนครปฐมค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอกำแพงแสน อำเภอบางเลน อำเภอดอนตูม และที่กาญจนบุรีค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอเหลาขวัญ อำเภอห้วยกระเจา อำเภอพนมทวน และมีฝนตกในบางพื้นที่ของอำเภอท่าม่วง อำเภอท่ามะกา อำเภอบ่อพลอย อำเภอหนองเรือค่ะ ไปต่อที่จังหวัดสระบุรีค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอวิหารแดง อำเภอหนองแค อำเภอหนองแซง อำเภอเมือง สระบุรีอำเภอเสาไห้อำเภอแก่งคอยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอดอนผุดอำเภอบ้านหมออำเภอหนองโดนอำเภอพระพุทธบาทอำเภอวังม่วงและที่จังหวัดมวกเหล็กมีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะไปต่อที่จังหวัดลพบุรีค่ะมีฝนตกหนักทั่วทั้งอำเภอเมืองลพบุรีค่ะและอำเภอท่าวุ้งอำเภอพัฒนานิคมอำเภอบ้านหมี่จะมีฝนตกหนักทั่วทั้งอำเภอที่กล่าวมาและที่อำเภอโคกสำโรงจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะไปต่อที่จังหวัดชัยนาทค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอหันคาอำเภอเนินขามอำเภอสรรคบุรีอำเภอสัพพยาอำเภอเมืองชัยนาทอำเภอหนองมะโมงและก็ที่อำเภอมโนรมมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของอำเภอหนองขายางอำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอหนองฉางอำเภอบ้านไร่อำเภอห้วยคดไปไล่ต่อที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนตกหนักในจังหวัดฉะเชิงเทราที่อำเภอแปลงยาวอำเภอสนามชัยเขตอำเภอพนมสารคามอำเภอคลองเขื่อนอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอำเภอบางคล้าอำเภอบ้านโพอำเภอบางประกงและที่อำเภอท่าตะเกียบมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะไปต่อที่จังหวัดสระแก้วค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเขาฉกรรจ์และอำเภอวังน้ำเย็นค่ะส่วนที่จังหวัดชลบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์ส่วนที่อำเภอพานทองมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะส่วนที่จังหวัดนครนายกค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอบ้านนาอำเภอองครักษ์และที่อำเภอเมืองนครนายกมีฝนตกหนักในบางพื้นที่สำหรับในภาคอีสานค่ะมีฝนตกกระจายที่บุรีรัมย์และนครราชสีมาค่ะซึ่งนครราชสีมามีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอนาดีและอำเภอโคกสูงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ สำหรับในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะมีฝนตกหนักในภาคกลางตอนล่างกับภาคเหนือฝั่งตะวันตกไปติดตามค่ะว่าจะมีจังหวัดใดอำเภอใดบ้างที่มีฝนตกหนักในช่วงเช้าค่ะและตั้งแต่ภาคเหนือค่ะมีฝนกระจายเป็นฝนระดับปานกลางที่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัย ตากกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีจังหวัดที่มีฝนตกหนักในภาคเหนือค่ะอยู่ที่จังหวัดลำปางลำพูนจังหวัดแพร่สุโขทัยซึ่งมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ และในภาคกลางมีฝนตกกระจายเป็นระดับปานกลางถึงหนักในบางแห่งที่ชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนครปฐมนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีและจังหวัดที่มีฝนตกหนักที่สุดในภาคกลางค่ะคือที่นครปฐมนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรสาครและสมุทรปราการค่ะ ไปไล่ต่อที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนในระดับปานกลางถึงหนักในบางแห่งของจังหวัดสระแก้วจันทบุรีตราดชลบุรีระยองฉะเชิงเทราส่วนที่นครนายกค่ะมีฝนในบางพื้นที่ค่ะไปไล่ต่อที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนตกที่จังหวัดสระแก้วจันทบุรีตราดชลบุรีระยองฉะเชิงเทราและที่นครนายกค่ะซึ่งจังหวัดที่มีฝนตกหนักที่สุดค่ะได้แก่จังหวัดระยองและชลบุรีในบางพื้นที่สำหรับในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะมีฝนในส่วนของภาคกลางตอนล่างไล่ถึงภาคใต้ตอนบนค่ะเป็นฝนระดับปานกลางถึงหนักในบางแห่งค่ะไล่ตั้งแต่จังหวัดสมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์ค่ะและที่จังหวัดราชบุรีค่ะมีฝนตกใน อำเภอสวนผึ้ง อำเภอจอมบึง อำเภอปากท่อ อำเภอบ้านคาค่ะ และที่เพชรบุรีค่ะ มีฝนตกอยู่ที่อำเภอหนองยะปล่อง อำเภอเขาย้อย อำเภอบ้านแหลม อำเภอเมืองเพชรบุรี อำเภอบ้านลาด อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ และที่อำเภอแก่งกระจานมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับภาคใต้ตอนบนค่ะ มีฝนตกอยู่ที่จังหวัดชุมพร ที่อำเภอท่าทราย อำเภอปะทิว อำเภอเมืองชุมพร อำเภอสวี อำเภอท่าตะโก อำเภอหลังสวน อำเภอละแม เป็นฝนระดับปานกลางค่ะสำหรับในช่วงค่ำๆของวันนี้ค่ะ มีฝนตกในภาคตะวันออก และก็ภาคกลางตอนล่างในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกค่ะ มีฝนตกในจังหวัดจันทบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ซึ่งพื้นที่ที่หนักที่สุดในวันนี้ในช่วงค่ำๆจะเป็นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่อำเภอหนองใหญ่ ที่อยู่ติดกับจังหวัดระยอง และมีฝนตกหนักที่อำเภอบ้านค่าย อำเภอเมืองระยอง อำเภอวังจันทร์ อำเภอปลวกแดงค่ะสำหรับภาคกลางตอนล่างค่ะ มีฝนในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ถือว่าเป็นฝนในระดับปานกลางค่ะ สำหรับข้อมูลพายุค่ะ เริ่มขยับเข้ามาที่หัวเกาะลูซอนของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งมีการพัฒนาเป็นพายุโซนร้อน ชื่อว่าจามีหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคริสตินค่ะ มีการเคลื่อนตัวผ่านหมู่เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้ จะลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และเคลื่อนตัวขึ้นชายฝั่งประเทศเวียดนาม และในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พายุจามีนั้นจะจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามสำหรับอีสานฝั่งตะวันออกค่ะ แล้วก็ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออก ก็จะได้รับอิทธิพลจากพายุจามีค่ะ เป็นแนวปะทะขอบขอบของพายุค่ะ อาจจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ เนื่องจากร่องมรสุมวิ่งเข้าหาตัวของพายุจามีด้วยในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ อีสานฝั่งตะวันออกอุบล อำนาจเจริญ ยโส อาจจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ในช่วงเช้ามืด มีฝนระดับปานกลางค่ะ ในภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ สำหรับภาคกลางมีฝนในจังหวัดอ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา สุพรรณบุรี ชัยนาท และที่ภาคตะวันออกค่ะ มีฝนในจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก สระแก้ว เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ในช่วงเช้าๆจะมีอากาศเย็นๆ ช่วงบ่ายๆจะมีเมฆครึ้มๆค่ะตั้งแต่ภาคกลางตะวันตกจรดภาคใต้ตอนบนเลยทีเดียว ในช่วงค่ำๆวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม มีฝนเล็กน้อยตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลาค่ะ สำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ฝนตกหนักในทะเลอันดามันค่ะ ระมัดระวังในการออกเรือเดินเรือด้วย เนื่องจากลมตะวันตกพัดตามพายุจามี มาทางตะวันออก ก็ให้ระวังคลื่นลมในช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จะมีฝนกลับมาอีกครั้งค่ะ ซึ่งจะมีฝนใน ฝั่งอีสานตะวันออกภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกนะคะระวังอาจจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมนั้นได้วิ่งเข้าหาพายุจามีซึ่งภาคอีสานในฝั่งตะวันออกก็จะได้รับอิทธิพลขอบขอบของพายุนั่นเองค่ะสำหรับทิศทางพายุยังคงยังไม่นิ่งเท่าที่ควรค่ะต้องติดตามกันใกล้ๆวันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อความชัดเจนท่านจะได้เตรียมรับมือกันอย่างทันทีด้วยให้ติดตามอัปเดตทุกวันได้เลยค่ะสำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะบ่ายค่ำค่ะจะเป็นฝนในช่วงของภาคใต้จะมีหนักในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ฝนตกหนักในทะเลอันดามันค่ะระมัดระวังในการออกเรือเดินเรือด้วยเนื่องจากลมตะวันตกพัดตามพายุจามีมาทางตะวันออกก็ให้ระวังคลื่นลมในช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จะมีฝนกลับมาอีกครั้งค่ะซึ่งจะมีฝนในฝั่งอีสานตะวันออกภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกนะคะระวังอาจจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมนั้นได้วิ่งเข้าหาพายุจามีซึ่งภาคอีสานในฝั่งตะวันออกก็จะได้รับอิทธิพลขอบขอบของพายุนั่นเองค่ะสำหรับทิศทางพายุยังคงยังไม่นิ่งเท่าที่ควรค่ะต้องติดตามกันใกล้ๆวันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อความชัดเจนท่านจะได้เตรียมรับมือกันอย่างทันทีด้วยให้ติดตามอัปเดตทุกวันได้เลยค่ะสำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะบ่ายค่ำค่ะจะเป็นฝนในช่วงของภาคใต้จะมีหนักในบางพื้นที่ค่ะและวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเริ่มมีอากาศเย็นๆค่ะแต่ยังคงไม่เข้าสู่ฤดูหนาวค่ะเนื่องจากความชื้นในประเทศไทยยังคงมีอยู่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ค่ะ และในช่วงต้นเดือนสามพฤศจิกายนก็มีเหมือนจะมีพายุนะคะก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นรอติดตามความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตสำหรับวันนี้ต้องลาแล้วอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 